เออ บ่ตรงแล้ว บ่ตรงแล้วพ่อใหญ่
เอาอิฐปูนใส่ นี่ก็มันก็อยู่ทนตัว
ถอยลงไปอีก เบี้ยว เบี้ยวไว้ก่อน
เดี๋ยวๆ อย่าฟ้าว สามก้อนก็พอ เออ สามก้อน ตัวนี้มันเม็ดหนึ่ง มันสิบ่มีขอบ
มันต้องมีขอบ
นี่ได้เม็ดได้
มันสิบ่ได้ขอบพุ่ม
บ่ได้ เดี๋ยวคันเอาสี่
คันเอาสี่ก้อนมันสิบ่ได้ขอบ
สองข้างให้มันทอกัน
เอาค้อนมา
แม่น เอาสาม
ก็สิเหลือหน่อย
เอาสามก้อน แบ่งให้มันอยู่กลาง
เกยหยับมาทางนี้
บักหน่า เอาสามมาใส่กรอบๆ ทั้งสี่ก้อนยังหยับ
ไอ้สมปูนกรอบมันคือว่าง่ายขึ้น โอ้ย สิไปง่ายเท่เนี่ย มันสิไปเต็มที่เครือบ่ ไปหาเฮ็ด
เดี๋ยวเคาะลง บักหน่า เอาไปอีก
สมปูนกรอบ ขอเขากรอบตัวร่องมันตัวมันส้น
ว่ามันนั่นก่อนนะ
เพียงปูนถึงซื่อเนี่ย
ผสมน้ำจักหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวว่ากันนั้นก่อน เอามาอีก
เอามาปูน เอา วางเคียง
เออ
เพราะว่าตัวนี้เม็ด มีแต่เม็ดหนึ่ง
ตอนนี้ก็เอาใส่ หยอดไว้ทุกคน
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งก่อน สามบ่อน
เออ เดี๋ยวเขาสิจับให้มันตรงดอก
สามก้อนนั่นนะ
สามก้อนพอดี
สามก้อนนะ
เพราะว่าถาดมัน
ถาดมันเม็ดหนึ่ง
แค่เม็ด
ซ้ำนี่จ้ะ ถาดซ้ำนี่
ตีเม็ดเดียวนั่นนะ
มาอีก
เม็ดหนึ่งเหรอ
ตัวนี้มันเม็ด 20
แม่นแม่น
เที่ยง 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 เที่ยงบ่เที่ยง เฮาจะยับได้จ้ะ
เออ เฮาก็ยับได้
เออ
เอา
คือบ่ยับอัน
มาหลังอีก
คือบ่ยับหลังมาพี่แม่ ถอย
ยับ บาดนี้เฮาฮู้แล้วว่ามันซ้ำนี่มันบ่อันนี้ เฮายับมาหลังอีกให้มันเหลือหน้า
ให้มันเหลือทางหน้าไว้เป็นซ่าน
จ้า
สักทางมันมื้อนี้
เอาพี่ ยับตัวหลังมาอีก ยับหลังมาพี่
เพิ่มอีกก้อนหนึ่ง
นี่ นี่ซื้อมือสี่
ฝั่งนี้เพิ่มเป็นสี่ก้อน
หัวสามก้อนคือเก่า
เอาสามคือเก่านะ เพราะไอ้ตัวนั้นให้มันเป็นซ่านให้มันเหลือไว้ข้างหน้า
เออ มันเป็นซ่านไว้ตั้งดอกไม้ตั้งกระถาง
แต่ว่าฝั่งนี้มันกว้างกว่าฝั่ง
ซ้ำกันนะ
สามสี่ สามสมอ
อุ้ย สามก้อนมันสิไปใหญ่กว่ากันจังได๋เดียวนี่
สามก้อนก็ซ้ำกัน
ซ่าน ซ่าน
ซ่านแบบนี้ไง
เออ ซ่านซ้ำนี่ล่ะ
เออ วันนี้เอามายับเขา
โอเคเลย ยับมา
นี่ คือฝั่งทางนี้มันกว้างกว่าฝั่งทางนี้
ตีแก้ว ตีแก้ว
เห็นปะ
ขี้ห้ายแก้ว
อันนั้นมันเลย อันนี้มันขี้ เออ น่ะ เขามา
น่ะ มันจะเข้าร่องมันดอก
ขี้ห้ายแล้ว
เออ
นั่นแหละ
แต่ขี้เกียจนะบ่
แต่ขี้เกียจนะละ
เออ โอเค แม่นต้องเบี่ยงอันนี้มาอีก
นั่นแหละ นั่นแหละ
บ่ เบี่ยงหัวหน่อยนึง
ข้างนี้ไง เอายับเข้าบ่คะ
นี่ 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 ถอย ถอย เบี่ยง เบี่ยงหัวหน่อยนึง